มันไปอยู่ดงมันก็
ตัวไหนจะได้กินได้อะ
เอาไหมได้
เลี้ยงอาหารในเคตอนเที่ยงกันนะคะ นี่มาให้ รอบเที่ยง บางตัวก็มาบางตัวก็ไม่มานะคะบางตัวก็อยู่นู่น
เล็กนั่นน่ะ
ไหนไปดูฝั่งนี้กันนะคะมีใครบ้างนี่คือคุณแม่ที่ดูแลจระเข้นะคะนี่ เอาอาหารมาเลี้ยงเขา
เอา
นี่ออกมาแล้วบางตัวเขาร้อนนะคะเขาอยู่
มึงยังไม่อีกโง่ยังพวกก็มาแย่งอีก
ในพุ่มไม้นะคะดูนอนเฝ้าอาหารดูเพื่อนลอยมาหาแล้วนะคะนี่
โมโมมันลงมานอนมัน แหลลำพวกมาแย่งมึงแล้วเออแท้
นี่นะคะหนูมีหมดเลย
โม โมโมโมนอน
มาดูฝั่งนี้คุณแม่จะพามาดูฝั่งนี้เป็นยังไงบ้าง
โมโมนอน sleeping อะค่ะ
นอน โมโม่นู่นใหญ่ที่สุดเลยโมโม่ตัวนู่นหนูนอนเนี่ย
นู่นน่ะ เดี๋ยว sleeping ตัวนี้ใหญ่ๆไม่ต้องให้มัน
ตัวใหญ่ไปให้ตัวเล็กนะคะตัวใหญ่กินเยอะแล้วกี่ตัวคะแม่
อยู่ในนี้ประมาณ45ตัวค่ะ
ค่ะประมาณ45นะคะ นี่ มิมี่ใช่ไหมคะมีมี่ดู
นี่
คุณแม่ดู นี่ มิมี่โอ้โหมีได้กินไหมมี่
นี่ที่เกียจที่สุด มันให้ผอมๆ
เอามาฝั่งนี้กันต่อค่ะนี่
หัวโต ได้ไหมเอากินนี่
ใครจะได้ใครจะได้เอ้าได้ไหมเนี่ยโอ
โอ้ยมึงเพ้อแท้
้ ย
ไอ้เข้ไม่ได้ฉลาดเลย มันอยู่ต่อหน้ามึงทำไมไม่กิน โอ้พวกก็มาแย่ง
ไอ้เข้มองหน้า
เอ้า
ถ้าด่าคนไม่ฉลาดต้องด่าไอ้เข้
เนี่ยเพื่อนมากินแล้วเห็นไหม
เพื่อนกินแล้วเองไม่ได้กินเลยน่ะอาหารอยู่ใต้ปากแล้วนั่น
นี่เทวะ ฮะ
นู่นไม่ได้กินแล้วเองอ่ะไม่ได้อ่ะนู่น
ได้ไหมนั่น ไอ้ตัวใหญ่มันไม่แย่งหมดแล้ว
ไอ้ตัวนี้กินละ
โอ้ย ถึงถ้าตัวเองยังไม่บรรยากิน งาน โอ้โหมันนี้
ไม่
เอามางี้
เอาอาปากดิอาปากโอ้กินได้ไหมนุ่นอยู่ข้างๆอ่ะไปเอาสิคะ
มันกลัวไอ้ตัวใหญ่
มันกลัวไอ้ตัวใหญ่
ทำเป็นเหมือนตาย
นี่นะคะ ดูพากันนอน วันนี้อากาศแดดไม่ร้อนนะคะ แต่ว่าบรรยากาศจะอบอ้าวหน่อยวันนี้นี่
ฝน
ค่ะ ไปครึ้มๆนะคะ
อยากให้ฝนตกค่ะ
อยากให้ฝนตกลงมาคลายร้อนหน่อยค่ะ
เหลือสองชิ้นสุดท้าย
สองชิ้นไปที่ไหนแม่นู่นไอ้ตัวนู้นนู่น
ไหนอะ
หนูนอนเกยอยู่นู่นน่ะ ไอ้นั่นฉลาด เห็นอาหารแล้วงาบเลย
ติดดูนะ มันเห็นตัวใหญ่ไปใกล้มันทำเป็นนิ่ง
มันกลัวเนาะ
โอ้มันกัดกันฟัดกันเหมือนนักมวย
นี่นะคะเราก็พากันอยู่ประมาณนี้เยอะๆอู้หมดแล้วให้อาหารให้ข้างหนึ่งกิโลคะแม่
หมดแล้ว คะ
ให้ข้างหนึ่งกี่กิโลคะ
ถ้าให้กันจริงๆ5 โลเอ้ย10 โลขั้นต่ำ
10 โลขั้นต่ำนะคะที่ให้น้อง
แต่วันนี้ไม่ถึงค่ะ
จ้ะ
วันนี้ถึงประมาณ2 กิโลก่อนคอเฉพาะคอไก่มาให้ตัวเล็กค่ะ
ค่ะ เอามาให้เฉพาะคอมาให้ตัวเล็กก่อนแล้วก็มีรอบเย็นอีกให้นะคะ อันนี้ให้รอบช่วงกลางวันนะคะนี่ ค่ะ
นี่เป็นคอไก่สำหรับจระเข้ตัวเล็ก
ค่ะสำหรับไอ้ตัวเล็กสำหรับจระเข้เล็กนะคะคอไก่ แล้วเขาก็พากันนอนกลางวันนะคะ โอเค เราให้ดูบรรยากาศของเราพอคร่าวๆนะคะสำหรับที่ตกจระเข้นะคะ
ตัวใหญ่ๆก็ กินกระโดด
ในปางช้างเขาชีจันทร์ของเรานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ